ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงปาฐกถาธรรม โดยพระพรหมมังคลาจารย์ หรือหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ แห่งวัดชลประทานรังสฤษดิ์ ปากเกร็ดนนทบุรี เรื่องการมีสติในทุกกรณี ขอเชิญท่านสาธุชนรับฟังได้ณบัดนี้
พุทธบริษัททั้งหลาย ณ บัดนี้ถึงเวลาของการฟังปาฐกถาธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในอาการสงบ นั่งพักณที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งสามารถจะได้ยินเสียงจากเครื่องขยายเสียงชัดเจนแจ่มแจ้ง แล้วจงตั้งใจฟังด้วยดี เพื่อให้ได้ประโยชน์อันเกิดขึ้นจากการมาวัด ตามสมควรแก่เวลา วันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันพระ เป็นวันพระกลางเดือนเก้า นับตั้งแต่เข้าพรรษามาจนถึงวันนี้ เป็นเวลา1 เดือนพอดีแล้ว ครบเดือน พวกเราที่ได้อธิษฐานการอยู่ในฤดูฝน หรือการเข้าพรรษา ได้มีการอธิษฐานอะไรบ้าง แล้วได้ทำสิ่งนั้นมาด้วยความสมบูรณ์เรียบร้อยหรือเปล่า เพราะเวลาผ่านไปเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งที่ผ่านไปนั้น ไม่ได้ผ่านไปแต่เวลา แต่ว่าทำชีวิตของเราให้ แก่ลงขึ้นบ้างแก่ลงบ้าง ถ้าเป็นเด็กก็แก่ขึ้น ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็แก่ลง แก่ขึ้นกับแก่ลง มันผิดกันหน่อย การแก่ขึ้นนั่นเป็นที่น่าชื่นใจ คุณพ่อคุณแม่ปู่ตายายาย ก็มีความชื่นใจ ในการแก่ขึ้นของเด็กน้อยๆ เพราะมันโตขึ้น โตขึ้นก็คือแก่นั่นเอง แก่มาตั้งแต่เริ่มต้นของชีวิต ตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา ก็เรียกว่าแก่ขึ้นเรื่อยๆ ครบ10 เดือนก็ออกจากครรภ์มารดา แล้วก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นแก่ขึ้น แล้วต่อไปก็แก่ลง อาการแก่ขึ้นนั่นไม่ค่อยปรากฏเห็นชัด แต่เวลาแก่ลงนี่เห็นได้ชัด เพราะว่าร่างกายมันเปลี่ยนแปลงไป เช่นผมบนศีรษะออก ฟันเริ่มโยกโครง หูชักจะตึง ร่างกายก็ชักจะปวดตรงนั่นปวดตรงนี้ ไม่ค่อยจะแข็งแรง แสดงอาการของความแก่ปรากฏลงขึ้นทุกวันทุกเวลา และโรคภัยไข้เจ็บก็ได้โอกาสที่จะเข้ามายึดครอง ร่างกายของเรา ความจริงโรคมันก็มีอยู่แล้วในร่างกายของเราทุกคน เพราะว่าร่างกายนี้เป็นรังโรค คำบาลีเรียกว่าโรคะนิตังปะพังคุณัง ร่างกายนี้เป็นรังโรคมีการผุการเปื่อย ลงไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้พิจารณาก็มองไม่เห็น ว่ามันเป็นเช่นนั้น พออายุมากเข้าโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนมากขึ้น เว้นไว้แต่ว่ามีภูมิต้านทานดี สุขภาพทางกายดี โรคมันก็น้อย แต่ถ้าสุขภาพทางร่างกายไม่ดี ภูมิต้านทานไม่ดีพอ โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดมากขึ้นมากขึ้น ต้องไปโรงพยาบาล ไปให้หมอตรวจว่าเป็นโรคอะไร หมอเขาก็ตรวจรักษากันไปตามเรื่อง บางทีมันก็หายฟื้นขึ้นมาอีก เป็นปกติ แต่บางทีก็ไม่ฟื้น เป็นโรคเรื้อรัง เป็นอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งหมดลมหายใจ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต คนเรามีชีวิตอยู่มันก็เป็นอย่างนั้น คือมันไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจึงได้รับความสุขบ้างความทุกข์บ้าง เวลาใดร่างกายเป็นปกติ เราก็มีความสบายใจ เวลาใดร่างกายผิดปกติ ก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนใจ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ เราควรจะเข้าใจเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็ปลงลงไปว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ธรรมดามันเป็นอย่างนี้ แล้วก็อย่าไปเป็นทุกข์กับมัน ที่เป็นทุกข์นะเพราะน้อยอกน้อยใจ น้อยใจว่าทำไมฉันจึงเกิดมามีโรค ความจริงไม่ได้มีโรคแต่เราคนเดียว คนอื่นเขาก็มีโรคเหมือนกัน ถ้าหากว่าดูไม่เห็นชัด จะไปที่โรงพยาบาลก็ได้ ถ้าไปโรงพยาบาลก็เดินไปเยี่ยมเยียน เข้าห้องนั่นออกห้องนี้ ไม่มีการไปให้หมอตรวจโรคอะไร แต่ว่าไปดูพยานหน่อย พยานที่มีอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นมีมากมาย นอนเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆโรคกระดูกบ้างโรคนั่นโรคนี้ มีจำนวนมากมายไม่ใช่คนเดียว แล้วไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่ เด็กน้อยๆก็มี วันก่อนนี้ไปโรงพยาบาลเด็ก เขามนิมนต์ไปแสดงธรรมที่โรงพยาบาลเด็ก พอเข้าไปในห้องคนไข้นอก มีแต่เด็กจำนวนมากมาย แต่ว่าพ่ออุ้มบ้างแม่อุ้มบ้าง ร้องไห้กันกระจองอแง ดูแล้วก็นึกสงสาร เพราะเด็กเหล่านั้นบางคนมันพูดไม่ได้ มันจะบอกว่าปวดหัวก็ไม่ได้ปวดท้องก็ไม่ได้ เจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้มันก็พูดไม่ได้ ก็ต้องให้หมอตรวจกันไปตามเรื่อง หมอจะถามอาการว่าหนูเป็นอะไร หนูก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นโรคอะไร เพราะยังพูดไม่ได้ แต่พอพูดได้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย พอจะตอบกับหมอได้ เดินดูดูแล้วก็นึกว่าโอ้ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ เราเมื่อเด็กๆไม่ป่วยมากอย่างนี้ก็นับว่าเป็นบุญถมไป คือไม่เจ็บไข้รุนแรง ไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีโรงพยาบาลในสมัยนั้น ป่วยก็กินรากไม้ใบไม้เปลือกไม้ เอามาต้มต้มกินเข้าไป แล้วโรคภัยไข้เจ็บมันก็หายของมันเอง เพราะว่าได้กินยาประเภทอย่างนั้น หลุดพ้นมาได้ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย ก็นึกภูมิใจในบุญวาสนา ของตัวเองว่าเราไม่มีอาการเช่นนั้น แต่เห็นเด็กมันมีอาการเช่นนั้นก็สงสาร ถ้าไปโรงพยาบาลทั่วไป โดยเฉพาะโรงพยาบาลผู้ใหญ่ จะเห็นว่ามีคนไข้มากมาย ทั้งชายหญิง วัยรุ่นวัยใหญ่วัยแก่วัยชรามีด้วยกันทั้งนั้น บางห้องก็เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกแขนหักบ้างขาหักบ้างแข้งหักบ้าง โครงหักบ้างพวกนี้พวกมอเตอร์ไซค์ พวกชอบขี่มอเตอร์ไซค์โลดโผนโจนทะยาน แล้วก็เป็นโรคกระดูกกันเป็นแถว ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่คนตายกับโรคมอเตอร์ไซค์โรคยามาฮ่า โรคซูซูกินี่ไม่ใช่เล็กน้อย ถามหมอก็บอกว่าปีหนึ่งก็ประมาณ 20,000 คน ที่ตายไปด้วยโรคอย่างนั้นเพราะความคะนอง อันนี้มันมีอยู่ทั่วไป เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ประมาท พระท่านก็ตรัสไว้แล้วว่าความประมาท เป็นทางแห่งความตาย เป็นทางแห่งความเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าไม่ประมาทก็ไม่ถึงแก่ความตาย คนเรามีความประมาทในเรื่องอะไรต่างๆมันก็เกิดเหตุเกิดปัญหาขึ้นมา เมื่อวานนี้พบคนคนหนึ่ง เดินก็ไม่ค่อยคล่อง บอกว่าทำไมอย่างนี้ก็สมัยก่อนเห็นท่าทางคล่องแคล่วสง่าผ่าเผยดี บอกว่ามันไปล้มลงอ้าวทำไมล้ม เดินเดินไปแล้วว่าล้มลงไปเท่านั้นเอง อันนี้มันเกี่ยวกับว่ามันเกิดวูบวาบขึ้นในหัวใจ มันเป็นลมเนี่ยคนโบราณก็เรียกว่าเป็นลมหน้ามืด พอหน้ามืดแล้วก็ล้มลงไป แล้วก็เกิดความเสื่อมทางสมอง เลยเดินเหินไม่ค่อยคล่อง พบคนคนหนึ่ง ที่เท้าพันผ้ารุงรังถามว่าเป็นอะไร เดินเตะเก้าอี้ เก้าอี้มันวางอยู่ไปเดินเตะมันเข้า บางทีเราเตะเตียงที่เรานอนบ้าง เตะเก้าอี้บ้าง เตะโต๊ะบ้าง เตะเสาบ้าง ไอ้พวกนั้นมันก็อยู่ของมันตามธรรมชาติเก้าอี้มันก็วางอยู่ตรงนั้นโต๊ะมันก็วางอยู่ตรงนั้น อะไรอะไรมันก็อยู่อย่างนั้น มันไม่รู้จักหลบหลีกใคร แต่ว่าเราไปเตะมันเองเนี่ยไปเตะ อันนี้ทำไมจึงได้ไปเตะมันเข้า ก็เพราะว่าขาดสตินั่นเอง ที่เขาสอนให้ปฏิบัติกรรมฐาน จะเดินก็ให้รู้จะนั่งก็ให้รู้ จะหยิบอะไรก็ให้รู้คู่แขนให้รู้เหยียดแขนให้รู้ เหลียวหน้าเหลียวหลังทำอะไรก็ให้รู้ การจะให้รู้นะคือการฝึกสติ ถ้าคนมีสติแล้วไม่ค่อยจะเสียหาย ไม่ค่อยเกิดปัญหาไม่เกิดความเสียหายในทางร่างกาย ไม่มีความเจ็บป่วยเพราะอุบัติเหตุไม่ว่าเล็กใหญ่เท่าใด เพราะมีสติคอยกำกับอยู่ควบคุมอยู่ตลอดเวลา เวลาทำอะไรจึงต้องมีสติ สติปัฏฐานเรียกว่ามีสติเป็นที่ตั้ง อยู่ในอิริยาบถที่เรายืนเดินนั่งนอน จะลุกขึ้นก็ต้องมีสติลุกขึ้น ลุกขึ้นถ้าหากว่ามันไม่มีสติก็ลุกขึ้นง่ายๆบางทีก็ล้มลงไปลุกขึ้นแล้วก็ล้มลงไป ทำให้สะโพกแตกเสียหายก็ได้ เพราะขณะมีสติก็บอกตัวเองว่ากำลังจะลุกขึ้น ก็ค่อยๆลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ยืนให้มันมั่นคงก่อนถึงจะก้าว เวลาก้าวเท้าขวาก็รู้ว่าก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายก็รู้ว่าก้าวเท้าซ้าย เดินไปตรงไหนมีอะไรขวางก็อย่าไปสะดุดมันเข้า อย่าไปชนมันเข้าเพราะสิ่งนั้นมันแข็งกว่าเนื้อของเรา เราก็คอยระมัดระวัง ในการเดิน ในการนั่งการนอน เวลากลางคืนนี่มักจะเผลอได้ง่าย คือพอตื่นขึ้นมันมืด มืดแล้วก็เดินไม่ระวัง เวลากลางคืนถ้าจะเดินนี่มันจะไปที่ขวานี่ต้องยื่นมือไปก่อน ยื่นมือไปแล้วก็เดินไป มือมันไปชนขวาก็เลยว่าถึงขวา แมวนี่มันเดินไม่ชนอะไร แมวนี่มันเดินกลางคืนมันไม่ชนอะไร ทำไมมันไม่ชนเพราะหนวดมันเป็นเครื่องนำทาง หนวดแมวนี่เป็นเครื่องนำทาง หนวดมันไปชนก่อน พอหนวดสัมผัสอะไรมันก็รู้ว่ามีสิ่งขวางหน้า มันก็หยุดจ้ะ มันเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ถ้าหนวดไปชนอะไรมันก็หยุดนะมันมีหนวด มันฝึกสติไม่ได้ทำกรรมฐานไม่เป็นเพราะมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ธรรมชาติช่วยให้มีหนวดยาว และหนวดนั่นแหละเป็นเครื่องนำทาง เวลาไปไหนมันก็ใช้หนวดก็มันนำทางไปถ้าเป็นการมืด มันมองไม่เห็น อันนี้คนเราก็ต้องมีอะไรเป็นเครื่องช่วย เช่นลุกขึ้นกลางยืนกลางคืนจะไปเปิดสวิตช์ไฟ เวลานอนก็ต้องกำหนดไว้ว่าไขว่คว้าสวิตช์มันอยู่ด้านไหน อยู่ปลายเท้า หรืออยู่ทางหัวนอน หรืออยู่ข้างตัวอยู่ตรงไหน อันนี้รู้แล้วว่าอยู่ด้านไหนเวลาเดินไปก็ยื่นมือไป ยื่นมือไป พอไปถึงฝาเอาก็คลำหาสวิตช์ได้ แต่ถ้าเดินทื่อๆกลับไปเอามือห้อยไว้กับที่ ก็ชนหน้าผากไปชนฝาได้ หรือเข่าไปชนขวาได้เท้าไปสะดุดขวาได้ อย่างนี้เพราะไม่ได้เตรียมตัว ไม่มีสติในการเดิน เวลาเข้าห้องน้ำอันตราย คนแก่นี่เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำมากที่สุด เวลาเขาประกันชีวิตเนี่ย ประกันชีวิตนี่แต่ประกันเหตุฉุกเฉิน หรือว่าอุบัติเหตุภายในบ้านนี่เขาคิดแพง เพราะว่าคนเกิดอุบัติเหตุภายในบ้านมาก เกิดอุบัติเหตุเพราะรถชนหรือว่าเพราะอะไรนี่ มันไม่แพงเท่าใด เพราะว่ามันมีน้อยแต่ในบ้านนี่เป็นได้ง่าย อันนี้บ้านบางบ้านนี่ชอบทำพื้นสูงสูงต่ำต่ำ พอไปไปยกขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ไปยกขึ้นอีกไม่รู้ว่าทำทำไมอย่างนั้น ทำไว้ให้สะดุดเล่น เวลาเดินก็สะดุดเรื่อยเพราะว่าพื้นมันสูงขึ้น เราเดินไปเสมอเสมอพอถึงตรงนั้นสะดุดกึกอ้าวโล นิดนะทำไม่นิดหน่อยไม่มากมายอะไรทำไม่ทำไม